ไป Open House อันนี้เราแนะนำเลยถ้าเกิดเรามีผลงานแล้วอย่าใส่ดีกว่า แต่ถ้าไม่มีจริงอะใส่ได้ เราอยู่ที่ประมาณแบบ2-3ดีกว่า เพราะว่าการไป Open House ไม่ได้ทำให้เราดูแตกต่างจากใคร เพราะคนอื่นก็ไป Open House ได้เหมือนกัน เต้น cover ถ้าเราอยากเข้าคณะทางด้านสายนิเทศสายแสดงอย่างเงี้ยอ่ะมันก็อาจจะ 6-7 ได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้อยากเข้าคณะสายด้านนั้นอ่ะมันก็อาจจะเป็นแค่ 3-4 เป็นแค่ผลงานเพิ่มเติมเฉยๆปกหลัง 1-2 เลยเพราะว่าจริงๆปกหลังมันมีเพราะว่าเวลาเราปริ้นพอร์ตเป็นหน้าคู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ลงหน้าคู่มันจะปริ้นไม่ได้แต่ถ้าเป็นไฟล์ดิจิตอลปุ๊บการมีปกหลังจริงๆอาจารย์บางท่านนะไม่อ่านเลยซ้ำปิดไปเลยพอจบผลงานเราแล้วได้ทุนถ้าทุนเนี้ยคือทุนที่แบบว่าทั้งโรงเรียนเราได้คนเดียวหรือว่าเป็นทุนที่ทั้งจังหวัดเราได้คนเดียวอ่ะมันจะยิ่งแบบว่า 6-7 ได้แต่ถ้าเกิดเป็นทุนที่หลายๆคนได้เหมือนกันมันก็อาจจะ 5-4 อะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่ทำให้เรามี story มีเรื่องเล่าได้มากกว่าไปแลกเปลี่ยนไปแลกเปลี่ยนเหรอไปแลกเปลี่ยนอ่ะเราให้แค่ 5-6 เพราะว่าหลายๆคนก็มีเหมือนกันแล้วแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่เป็นแลกเปลี่ยนแล้วต้องระวังคืออย่าลืมว่าเราต้องได้ทักษะภาษาอังกฤษกลับมาด้วยถ้าอาจารย์ลองทักษะภาษาอังกฤษเราแล้วเราไม่ได้พัฒนามาด้วยเนี่ยอันนี้เสี่ยงนิดนึงมีแต่เกียรติบัตรในโรงเรียน 5-6 ก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดพอร์ตไม่ได้กำหนดว่าต้องมีผลงานระดับชาติหรือนานาชาติมีผลงานในโรงเรียนอย่างเดียวก็ไม่แปลกแต่อยู่ที่ว่าเราต้องสามารถเขียนอธิบายได้ไม่มีผลงานเลยถ้าไม่มีผลงานเลยนะตีความว่ามีแค่แบบว่ามีแค่โปรเจกต์ที่ทำในโรงเรียนหรืองานส่งครูก็สามารถเป็นพอร์ตได้เหมือนกันแต่ว่ามันก็เสี่ยงเหมือนกันในรอบพอร์ต 2-3 ละกันแต่ว่ามันสามารถเขียนให้มันดีขึ้นได้